สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันต่อนะครับ เกี่ยวกับพยัญชนะสระภาษาอังกฤษและไทยนั่นเอง ในอักษรภาษาอังกฤษตรงกับอักษรไทย สระไทยอะไรบ้าง สะกดคำศัพท์อย่างไร เขียนชื่ออย่างไรนะครับ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ การเทียบอักษรภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะครับ ก็คือเป็นพยัญชนะ ยี่สิบเอ็ด ตัว แล้วก็สระ ห้า ตัวนั่นเองนะครับ สระในภาษาอังกฤษนะครับมี ห้า ตัวได้แก่ A A นะครับ ออกเสียงจะเป็น a a แล้วก็สระอานั่นเองนะครับ เช่น cat fan papaya นะครับ C A T cat F A N fan นั่นเอง E ออกเสียงเป็นสระเอ P E T pet I ออกเสียงเป็น E E I นะครับ เช่น K I D kid นะครับ แล้วก็ S K I ski ski นะครับ B I C Y C L E bicycle bicycle ต่อไป O นะครับ ออกเสียงเป็นอ อ แล้วก็ O นะครับ เช่น L O T lot นะครับ แล้วก็ B O S S นะครับ bus แล้วก็ G O go go นะครับ ต่อไป U U ออกเสียงเป็นสระอะอุนะครับ เช่น B U T but but แล้วก็ P U T put put นะครับ อันนี้ก็คือสระภาษาอังกฤษนะครับ ห้า ตัว ไม่มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกไปดูกันเลย มาที่การเทียบภาษาอังกฤษเป็นไทยกันบ้างนะครับ ว่าอักษรภาษาอังกฤษเทียบกับภาษาไทยได้ตัวไหนบ้าง เช่น A เท่ากับ a R A แล้วก็ A นั่นเองนะครับ B ภาษาอังกฤษเท่ากับบอใบไม้นะครับ C เท่ากับซอหรือคอในภาษาไทยนั่นเองนะครับ D ภาษาอังกฤษเท่ากับเท่ากับดอเด็กนะครับ E เท่ากับ E หรือ A นะครับ ต่อไป F เท่ากับ for fun นะครับ ต่อไป G เท่ากับกหรือจอนะครับ เมื่อมี E นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อไป H นะครับ เท่ากับหอหรือหอหีบนะครับ ต่อไป I เท่ากับ E หรือ E J เท่ากับจอหรือยอนะครับ K K เท่ากับคอหรือกอ L L เท่ากับลอลิงหรือลอจุฬานะครับ ต่อไป M เท่ากับมอม้า N เท่ากับนอหนู หรือนอเนนนะครับ ต่อไป O เท่ากับ O หรือ O P เท่ากับพอพาน พอสำเภา พอพึ่ง แล้วก็ปอปลานะครับ ต่อไป Q เท่ากับคอวอนะครับ ควบกันเนาะ ต่อไป R เท่ากับรอเรือ S เท่ากับสอเสือ สอศาลา แล้วก็สอโซ่ T เท่ากับทอทหารนะครับ ต่อไป U เท่ากับอุ อู อะ นั่นเองนะครับ V เท่ากับ forward นะครับ ควบกัน W เท่ากับวอแหวน X X เท่ากับสอโซ่นะครับ แล้วก็กอไก่สอโซ่ที่เป็นตัวสะกด ต่อไป Y Y เท่ากับยอหรือ E I นะครับ ต่อไป Z สอโซ่นั่นเอง อันนี้ก็คือการเทียบนะครับว่าภาษาอังกฤษเทียบกับภาษาไทยได้เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันต่อ แล้วยังมีพยัญชนะคู่ด้วยนะครับ เช่น ซี เอช นะครับ เท่ากับชอ ชอชิง ชอกระเชอด้วยนะครับ เราจะเห็นเป็น teacher ประมาณนี้นะครับ ต่อไป สอง ซี อี เท่ากับสอโซนะครับ สาม เอ็น จี นะครับ เท่ากับงองู ตัวอย่างก็คือ ลอง ลอง หรือสะกดเป็นน้องก็คือ N O N G นั่นเองนะครับ ต่อไป N K เท่ากับงองูนะครับ C K เท่ากับคอควาย P H เท่ากับ for ผอ ฝอ นะครับ เจ็ดนะครับ T H เท่ากับทอ ทอ แล้วก็ดอ นะครับ W H เท่ากับวหรือฮอนะครับ ต่อไป K H เท่ากับขอหรือคอ ต่อไป V E เท่ากับ for นะครับ ต่อไป Q U เท่ากับคอว S E เท่ากับสอโซนั่นเองนะครับ จำให้ได้นะครับ ไปดูกันต่อ เทียบสระภาษาไทยกับสระภาษาอังกฤษนะครับ A A เทียบเป็นไทย A R A M เทียบเป็นไทย um I นะครับ เทียบเป็นไทยก็คือ e e U E เทียบเป็นไทย อืออือ U เทียบเป็นไทย อุอู E เทียบเป็นไทย เอ เอ นั่นเองนะครับ A E เทียบสระภาษาไทยก็คือจะออกเสียงเป็นแอะ แอนะครับ O เทียบเป็นไทยก็คือ O O แล้วก็ อ อ ต่อไป O E เทียบเป็นไทย เออ เออ นะครับ I A เทียบเป็นไทยก็คือ เอีย เอีย U E A เทียบเป็นไทย เอือ เอือ นะครับ แล้วก็ U A อัว อัว A I เทียบสระภาษาไทย I I I แล้วก็ I นั่นเองนะครับ A O เทียบเป็นเอากับ อาวนะครับ U I เทียบเป็นไทย อุย O I เทียบเป็นไทย โอย กับ ออย O E I เทียบเป็นไทยก็คือเอยเนาะ แล้วก็ U E A I เอย U A I เป็นอวย แล้วก็ I O เป็น อิว นะครับ E O เทียบเป็น เอล นะครับ ต่อไป A E O เป็น L L เนาะ แล้วก็ I A O เทียบเป็น E L R U E เทียบเป็นรึรือ แล้วก็ R I เป็นรึและรินะครับ L U E เป็นลึหลือนั่นเองนะครับ สระภาษาอังกฤษไม่มีแค่สระห้าตัวเท่านั้น แต่เมื่อนำไปร่วมกับตัวอื่นเนี่ยก็จะได้เสียงที่แตกต่างกันไปนะครับ ได้เสียงสระเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ การเทียบพยัญชนะไทยกับอังกฤษนะครับ เช่นพยัญชนะไทยนะครับ ตัวอย่างก ของอ จอประมาณนี้นะครับ แล้วก็อักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีตัวต้นกับตัวสะกดนะครับ เช่นแบบนี้นะครับ กา K A เป็นกานะครับ K เป็นตัวต้นนะครับ ส่วนนกนะครับ N O K นก K ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะกดนั่นเองนะครับ ต่อไป K H นะครับ ขอ K H O ขอ K H ก็จะเป็นตัวต้นนะครับ แล้วก็สุข S U K สุข สุขนะครับ K ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะกดนั่นเองนะครับ ต่อไป N G N G นะครับ เท่ากับงองูในภาษาไทยนะครับ เช่น งาม N G N G A M นะครับ รง R O N G นะครับ รง N G ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะกดนั่นเองนะครับ ต่อไป C H นะครับ ก็จะออกเสียงเป็นจอ ฉอ ชอ ชอ นั่นเองนะครับ จิน เนาะ จิน C H I N จิน นะครับ C H เป็นตัวต้นนะครับ แล้วก็อำนาจ A M N A T อำนาจ T ตัวนี้เป็นตัวสะกดนะครับ ชิน คด เชอนะครับ ตารางนี้ก็จะให้เราเห็นว่าตัวต้นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวสะกดก็แบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นคำศัพท์ตัวอย่างนะครับ เช่นสระอินะครับ in I N อ่านว่า in นะครับ P I N pin นะครับ in นะครับ อ่านว่า in แปลว่าใน P I N pin เข็มหมุด S I N sin บาป B I N bin ถังขยะ W I N win ชนะนะครับ I T it แปลว่ามัน S I T sit แปลว่านั่ง M I X mix นะครับ แปลว่าผสม แล้วก็ R I D rid rid กำจัด สระอิก็ประมาณนี้นะครับ ภาษาอังกฤษ I นะครับ เท่ากับสระอินั่นเองนะครับ ลองสะกดต่อไปนะครับ เช่น สา S A สา สาย S A I สาย สาร S A N สารนะครับ รักษาก็คือ R A K แล้วก็ S A นะครับ รักษา ปฏิมานะครับ P A ปะนะครับ T I ติ แล้วก็ M A มา ปรากฏ P R A ปรา K O T กดนะครับ ปรากฏนะครับ ต่อไปตาง่ายเลย T R ตา จิตนะครับ C H I T จิตนะครับ ต่อไปกริดนะครับ K R I T กริดนะครับ ตัวสะกดฝึกสะกดก็ประมาณนี้ ปราณีตง่ายเลย P R A ปรา N I T นีด ปราณีต ต่อไปปราณ P P R A N ปราณ P R A N ปราณนะครับ ต่อไปน้อง N O N G น้อง N G เท่ากับงองูนะครับ ต่อไปจน C H O N จนนะครับ หรือว่าชนนะครับ ต่อไป Y W A I Y Y ต่อไปย่า Y A T ย่า ชาน C H A N ชาน พง P H O N G นะครับ พง สวรรค์ S A จะเป็นสะนะครับ แล้วก็ W A N one เป็นสวรรค์นะครับ มันก็จะไม่ตรงเสียงภาษาไทยขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเทียบนะครับพยัญชนะสระภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ว่าอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยเทียบกับอักษรไทยสระไทยได้อย่างไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ เราจะได้สะกดเป็น แล้วก็นำไปเขียนชื่อได้ด้วย ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว เอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ